ณฐาทำไม อะไร ฮะ โอ้ อะไรอ่ะ ฮะ โอ้ ตื่นแล้ว ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้ว อิ่มเปล่า อิ่มไหม กินเก่งจริงๆเลย อิ่มมะเปล่า อิ่มละ อิ่มมากไหม ท้องจะแตกยังไหนแม่ดู อุ้ยดูท้องหนูสิ กินอะไรเข้าไปเนี่ย ปุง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  ไหนดู อู้ อิ่มไหมโอ้ ไอ้ขี้โมหนูขี้โมปะ โอ้ เออ หนูขี้โม ณฐาคะ นาถาคะ เอ้ยอะ ไหนอะ ฮะ